นี่เป็นวินาทีที่ตัดไฟบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา แห่ง ที่หนึ่งนะครับนี่เริ่มตัดแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ ผู้จัดการบอกว่าเป็นใบมีดนะครับ เนี่ยครับ นะครับก็จะตัดอยู่ ตรงนี้สามตัวครับ ไฟดับยังครับ
ยังอ๋อตอนนี้ดับแล้วค่ะ
ดับแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเตรียมการยังไงบ้างอะครับ
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ
ไม่อ๋อ ยังไม่เตรียมอะไรเลยเหรอครับ
ค่ะ
ทราบก่อนไหมว่าไฟจะดับอะครับ
ทราบไปแล้วค่ะ
ทราบแล้วค่ะทราบอยู่ค่ะ
อื ม
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะกระทันหันแบบนี้
จะปิดนานไหม
ก็ไม่แน่ใจอะค่ะ
อืม
ก็เราก็ต้องไปตามสถานการณ์แล้วค่ะ
ครับที่บ้านตัดไฟยัง
เออบางที่ก็ตัดบางที่ก็ยังไม่ตัด
ยังไม่ตัดเหรอ แล้วเตรียมการยังไงบ้าง
ก็บางที่ก็ใช้ใช้อะไรนะที่แสงแดด
อ๋อโซลาร์เซลล์
ค่ะ
เตรียมไว้คิดว่ามันจะพอไหม
อ่าบางที่ก็ไม่พอค่ะ
ไม่พอเนาะ
ไม่พอใช้ไม่พอหุงข้าว
อ๋อ แต่สิ่งที่ชาวบ้านกังวลมากๆก็คือเรื่องของการตัด เรื่องของการส่งน้ำมันด้วยส่งน้ำมันถ้าส่งเข้าไม่ได้นะครับมันก็จะกระทบกับราคาน้ำมันในฝั่งเมียนมาด้วยตอนนี้ราคาน้ำมันในฝั่งเมียนมาเริ่มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเป็นสิ่งที่ชาวบ้านกังวลเพราะจะกระทบในเรื่องของการขนส่งแล้วก็สินค้าต่างๆด้วยนะครับจะทำให้ราคาเพิ่มมากขึ้นครับ